เมื่ออามีนต้องเผชิญหน้ากับผีกู มีเพียงสติปัญญาและปฏิภาณไหวพริบที่จะช่วยให้เขาผ่านไปได้ และพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่าความฉลาดและความเฉลียวเหนือกว่าความแข็งแกร่งทั้งปวง พบกับเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านี้ได้ใน Hist Talk ตอนที่ 124 อามีนกับผีกู ความฉลาดต้องไม่ขาดความเฉลียว สวัสดีครับ พบกับ Hist Talk by ชัยจักร รายการ podcast ประวัติศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้ Hist Talk ตอนที่ 124 ของเราเนี่ยจะพาเปลี่ยนบรรยากาศไปฟังเรื่องเล่าของ Persia กันบ้าง เรื่องอามีนกับผีกูเนี่ยก็มีอยู่หลายเวอร์ชั่นครับ ที่เล่าเอาไว้ในพันหนึ่งราตรีหรือนิทานอาหรับราตรีก็มีเหมือนกันครับ แม้ว่าเนื้อความจะต่างกันไปบ้าง แต่ก็ยังเห็นเค้าความเชื่อมโยงอยู่ได้ ก่อนจะไปฟังนิทานเราไปทำความรู้จักกับผีกูกันนิดหนึ่งครับ ชาว Persia มีเรื่องเล่าถึงสถานที่น่าสยดสยองที่สุดแห่งหนึ่ง เรียกว่าหุบเขาของเทพแห่งความตาย หรือจะเรียกว่าหุบเขาพญายมอะไรทำนองนั้นก็ได้ ที่หุบเขาพญายมเนี่ยนะครับ เป็นที่สถิตของเทพผู้เป็นใหญ่ใจคอดุร้าย ซึ่งตามตำนานว่าเทพแห่งความตายนี้เนี่ยมีบริวารเป็นผีกูอยู่จำนวนมาก เมื่อเทพแห่งความตายนำวิญญาณที่หมดอายุขัยมายังหุบเขาแห่งนี้ ผีกูจะกรูกันเข้ารุมกัดถึงศพจนไม่เหลือซาก ว่ากันว่าไม่มีใครเคยเห็นรูปร่างของผีกูจริงๆ เพราะมันแปลงร่างได้มากมาย ทั้งแปลงเป็นสัตว์อย่างวัว อูฐ ไฮยีน่า หรือแม้แต่เมื่อมันแปลงร่างเป็นคน มันก็ไม่ได้มีเพียงหน้าตาที่เหมือนกับคนที่เราคุ้นเคยเท่านั้นหรอกนะครับ หากแต่เสียงพูดและนิสัยใจคอก็เลียนแบบออกมาได้เหมือนจนแทบจะแยกไม่ออกเลยทีเดียว นี่จะเป็นเหตุให้บ่อยครั้งที่นักเดินทางถูกผีกูหลอก มันจะแปลงร่างเป็นเพื่อนหรือญาติของคนคนนั้น แล้วหลอกเอาตัวไปบางทีมันก็ใช้เวทมนต์ทำให้เกิดเสียงเพลงชวนหลงไหล ใครๆได้ฟังก็ต้องเคลิบเคลิ้มจนลืมระวังตัว เหยื่อเคราะห์ร้ายของผีกูจะเดินตามเสียงเพลงอันน่าพิศวงนี้ไปจนถึงสถานที่ที่หนึ่ง ซึ่งมีการจัดเลี้ยงที่ผีกูทำขึ้น หลังจากที่กินดื่มอยู่นานนับชั่วโมง ผีกูก็จะบันดาลทุกอย่างให้หายวับไป ก่อนจะได้เวลาจัดการเหยื่อที่มันรอคอยขณะที่บางตำนานก็ยังเล่าอีกนะครับว่านอกจากจะชอบจับเด็กไปกินแล้ว ผีกูยังชอบขโมยเงินทองข้าวของอีกด้วย ก็แปลกดีนะครับ เอาละทีนี้ก็มาสู่นิทานของเรากันบ้าง ตามความเชื่อของชาว Persia เนี่ยนะครับ แต่เดิมเนี่ยผีกูมีจำนวนมากมายมหาศาล แต่ประชากรของมันลดน้อยลงมาก เมื่อท่านศาสดาของศาสนาอิสลามปรากฏขึ้นบนโลกอำนาจของพวกมันก็ลดลงไปด้วย มันไม่อาจจะทำร้ายคนที่เอ่ยนามท่านศาสดาด้วยความศรัทธาได้เลย ฐานะของผีกูตกลงจนกลายเป็นวิญญาณชั้นต่ำที่สุดในโลกเหนือธรรมชาติ มันกลายเป็นผีขี้ขลาดตาขาวและโง่งมที่สุด เอาละเราจะพักเรื่องผีกูไว้ก่อนครับทีนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับพระเอกของเรากันบ้าง อามีนเบกชาวเมืองอิสฟาฮานชายตัวเล็กๆฐานะพื้นๆเรียกว่าไม่มีอะไรโดดเด่นพอจะให้คนอื่นสนใจได้เลยนะครับฝีมือด้านการรบยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรียกว่าอ่อนด้อยมาก แต่อามีนมีปฏิภาณไหวพริบดีมากครับเขาอยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าแม้จะไม่มีกำลังเรี่ยวแรงเท่ากับคนอื่นแต่ก็สามารถเอาชนะอุปสรรคได้ด้วยสติปัญญา วันหนึ่งเขาตัดสินใจเดินทางไปยังหุบเขาพญายมตามลำพังโดยก่อนหน้านี้นะครับก็เคยได้ยินเรื่องราวของผีกูกับหุบเขาแห่งนั้นมาบ้างดังนั้นก่อนออกเดินทางเขาจึงนำของติดตัวไป2อย่างนั่นก็คือไข่1ฟองกับเกลืออีก1ถุง และเมื่อทุกอย่างพร้อมก็ออกเดินทางทันที พ้นเขตเมืองไปได้ไม่ไกลอามีนก็เข้าสู่เขตภูเขาเขาได้ยินเสียงดังมาจากหน้าผาว่า อามีนเบกชาวอิสฟาฮานเจ้ามาผิดทางแล้วขืนเดินต่อไปเจ้าตกตายแน่ๆเจ้าจำได้หรือเปล่าข้าคือเคอรีมเบกเพื่อนของเจ้าไงล่ะข้ารู้จักพ่อของเจ้านะผู้เฒ่าเคอบาล่าเบกและยังรู้เลยว่าบ้านของเจ้าอยู่ตรงไหน อามีนได้ฟังก็รู้ทันทีว่านั่นเป็นผีกูที่แปลงร่างและดัดเสียงเป็นคนอื่นเขายังรู้ว่ามันมีความสามารถสืบรู้สายตระกูลของเขาแถมยังรู้จักบ้านและครอบครัวของเขาอีกด้วย ในความคิดของอามีนตอนนั้นเนี่ยใจหนึ่งก็รู้นะครับว่านี่เป็นอุบายที่ผีกูสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกเขาไปฆ่าแน่ๆแต่อีกใจหนึ่งก็อยากเห็นหน้ามันเหมือนกันครับจะได้รู้ว่าปฏิภาณไหวพริบที่เขามีเนี่ยจะช่วยให้รอดจากผีร้ายตนนี้ได้หรือไม่ อามีนขยับเข้าไปใกล้แล้วก็พูดว่าเจ้าไม่ใช่เคอริมเพื่อนข้าหรอกข้ารู้เจ้าน่ะเป็นปีศาจ ข้ามาที่นี่ก็เพื่อจะพิสูจน์ความเข้มแข็งของข้าให้ทุกๆคนได้เห็นไงล่ะ ฝ่ายผีกูได้ยินอามีนพูดแบบนั้นก็ตกใจมากไม่คิดว่าเขาจะรู้อุบายของมันแต่มันก็ฝืนหัวเราะแล้วก็พูดว่าเฮ้อดูๆไปแล้วเจ้ามันก็อ่อนปวกเปียกไม่เข้มแข็งเอาซิเลยจะเอาอะไรมาสู้กับข้าหืม รูปร่างลักษณะเป็นเพียงภาพลวงตาอามีนตอบแต่ข้ามีวิธีพิสูจน์ให้เห็นกันแล้วกันนะดูนี่สิอามีนพูดพลางหยิบก้อนหินก้อนเล็กๆขึ้นมาจากลำธารก้อนหนึ่งก้อนหินนี้เปียกน้ำใช่ไหมเจ้าเก่งพอจะบีบเอาน้ำออกมาได้หรือเปล่าล่ะ ผีกูรับหินนั้นมามันพยายามทั้งบีบทั้งเค้นทำทุกอย่างแต่ก็ไม่มีน้ำสักหยดไหลออกมาจากหินนั่นเลยมันถอดใจเสียแล้วครับ ดูนี่นะง่ายๆเองอามีนพูดพลางหยิบหินก้อนนั้นคืนมาจากผีกูเขาวางมันลงในมือผีกูไม่รู้เลยว่าในมือข้างนั้นเนี่ยยังมีไข่ที่เขาพกติดตัวมาด้วยความมืดช่วยอำพรางมันไว้นั่นเอง นี่ไงล่ะผีกูถึงกับตกตะลึงเมื่ออามีนกำมือเขาอย่างแรงของเหลวไหลออกมาจากง่ามมือของอามีนเต็มไปหมด และระหว่างที่ผีกูกำลังตกใจอยู่นั้น อามีนก็อาศัยความมืดให้เป็นประโยชน์อีกครั้ง เขาพูดว่าทีนี้ข้าจะบีบหินเนี่ยให้แตกละเอียดเป็นผงเหมือนเกลือเลยทีเดียว เจ้าอยากลองดูไหมล่ะ ผีกูยอมรับว่ามันไม่มีทางทำอย่างนั้นได้เด็ดขาด แต่แล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามที่อามีนวางแผนเอาไว้ เขาแอบวางเกลือไว้ในมือ ทำท่าออกแรงบีบหินนิดหน่อย ก็มีเกลือไหลออกมาจากง่ามนิ้ว ผีกูรู้สึกหวาดกลัวในพละกำลังของชายคนนี้เป็นอย่างมาก มันขอร้องอามีนว่าอย่าฆ่ามันเลย มันขอเป็นเพื่อน แล้วก็ขอช่วยเหลืออามีนทุกอย่างตามแต่ที่เขาจะบอก ดูๆไปเรื่องราวก็น่าจะจบลงง่ายๆนะครับ แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมล่ะครับว่าในใจของผีกูตนนั้นเนี่ยกลับคิดคดครับ มันรอว่าถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่จะต้องสังหารอามีนให้ได้ ผีกูพาอามีนเดินทางผ่านช่องเขาแคบๆ หน้าผาสูงชันแล้วก็ลำธารลึกจนในที่สุดก็ไปถึงถ้ำใหญ่ ภายในถ้ำมีแสงสลัว ข้าอยู่ที่นี่แหละ ผีกูบอก ถ้าเจ้าอยากได้อะไรเป็นเครื่องตอบแทนมิตรภาพของเราแล้วก็จงบอกมาแล้วหยิบไปได้เลย อามีนมองไปรอบๆ เขาเห็นข้าวของมากมาย ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือผีกูที่ปล้นมาจากนักเดินทางที่ถูกหลอกให้มาจบชีวิตแห่งนี้ทั้งสิ้น ไม่ไกลจากตรงนั้นเขาเห็นกองกระดูกขาวโพลนกองใหญ่ แล้วก็มีศพที่ผีกูกินค้างเอาไว้อีกจำนวนหนึ่งด้วย ผีกูปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งพร้อมข้าวถุงใหญ่ มันพูดว่านี่น่าจะพอสำหรับมื้อค่ำของเจ้า คนผู้กล้าย่อมต้องได้กินอาหารดีๆใช่ไหม ถูกของเจ้าละ อามีนตอบ แต่ข้ากินข้าวมาจนอิ่มแล้วสิ ตอนนี้ข้ายังไม่หิว แต่เอาละไหนๆเราก็เป็นเพื่อนกันแล้ว ข้าขอรับไมตรีเจ้าไว้ก็แล้วกัน ได้สิ ข้าจะต้มข้าวให้เจ้ากินก็แล้วกัน ปีศาจพูด แต่ก่อนอื่นข้าขอไปเก็บฟืนมาก่อไฟก่อนนะ เจ้าอยู่ทางนี้ก็เอาถุงนั่นไปใส่น้ำ มันพูดพลางชี้ไปทางถุงใบใหญ่ที่ทำจากหนังวัว6ตัวเย็บติดกัน อามีนรอให้ผีกูออกไป เขาลากถุงใบใหญ่ด้วยความยากลำบากไปที่ลำธารสีดำ มันลึกมากจนมองไม่เห็นพื้น เฮ้ย ข้าจะปิดบังความตาขาวของข้าไว้ได้นานแค่ไหนนะ อามีนถอนใจขณะที่บ่นกับตัวเอง แค่ลากถุงเปล่าๆเนี่ย ข้าก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว ขืนใส่น้ำเต็ม มีหวังต้องใช้คนสัก20คนมาลากไปแน่ๆ เฮ้ย ข้าจะทำยังไงดีนะ ขืนให้มันรู้ว่าข้าไม่ได้มีพลังมากมายอย่างที่มันคิด มีหวังถูกมันจับข้ากินแน่ๆ ครู่ต่อมาเขาก็ขุดร่องเล็กๆจากลำธารเข้าไปในถ้ำ นั่นเจ้าทำอะไรของเจ้าน่ะ ผีกูร้องเอตโรขึ้น มันกลับมาจากหาฟืน ข้าให้เจ้าไปเอาน้ำมาพอได้ต้มข้าวนิดหน่อย แต่เจ้ากลับใช้เวลาเป็นชั่วโมงก็ยังทำไม่ได้ เจ้าได้ทำอย่างที่ข้าบอกหรือเปล่าหึ แน่นอนข้าทำ อามีนตอบ ถ้ามันสำคัญนักแล้วก็เดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จนะ ข้าจะเอาน้ำใส่ถุงนั้นให้เต็มเลย แต่ดูนี่สิ เขาชี้ไปที่ร่องน้ำเล็กๆที่เริ่มขุดเอาไว้ นี่เป็นวิธีการของคนอย่างข้า คนที่ใช้กำลังให้น้อยที่สุด แต่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ไม่ต้องออกแรงอะไรมากมาย ร่องนี้นะถึงจะเล็ก แต่ว่าพอทำเสร็จเนี่ยมันก็จะนำน้ำไหลผ่านตรงนี้ไปยังอีกด้านหนึ่งของถ้ำ และข้าก็จะทำประตูน้ำให้เจ้าได้เปิดปิดน้ำตามที่ต้องการ ทีนี้เจ้าก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินออกไปตักน้ำทีละมากๆ แล้วก็ลากถุงหนักๆนั่นมาอีกแล้ว ไร้สาระ ผีกูตวาด มันคว้าถุงหนังจากมืออามีน เดี๋ยวข้าจะไปตักน้ำเอง สำหรับเจ้าลืมเรื่องร่องน้ำนั่นไปก่อนก็แล้วกัน กินข้าวเสร็จแล้วก็รีบพักผ่อน ถ้าอยากทำร่องน้ำให้เสร็จแล้วก็ไว้พรุ่งนี้เช้าค่อยทำ อามีนดีใจที่ผ่านจุดนั้นไปได้ เขาขึ้นไปพักผ่อนบนเตียงที่มีหมอนแล้วก็ผ้าปูงดงาม แน่นอนครับ ของพวกนี้เป็นของที่ปล้นมาทั้งนั้น ส่วนผีกูก็นอนอีกเตียงหนึ่งไม่ไกลจากกันเท่าไหร่ แต่คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าความวิตกกังวลเนี่ยทำให้อามีนนอนไม่หลับครับ หันไปดูก็เห็นว่าผีกูหลับไปแล้ว อามีนหยิบหมอนข้างมาวางไว้กลางเตียง แล้วใช้ผ้าคลุมไว้เหมือนกับเขายังนอนอยู่ จากนั้นก็ไปซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดของถ้ำเพื่อจะรอดูว่าผีกูจะมาไม้ไหนกันแน่ พอใกล้รุ่งเช้า ผีกูก็ตื่นขึ้น มันไม่พูดไม่จาอะไร เดินเงียบๆตรงไปที่เตียงอามีน แล้วก็หยิบไม้เท้าที่มีลักษณะเหมือนกิ่งไม้ใหญ่ๆขึ้นมาตีลงไปในจุดที่น่าจะเป็นหัวของอามีนอย่างแรง โดยไม่มีเสียงร้องครวญครางใดๆ ผีกูคิดว่ามันตีแรงจนทำให้อามีนที่กำลังหลับลึกตายสนิทในทันที แต่เพื่อให้มั่นใจมันกระหน่ำฟาดไม้เท้าลงไปอีกถึง7ครั้ง ก่อนที่จะกลับไปนอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ด้านอามีนก็ออกมาจากที่ซ่อนแล้วก็กลับไปที่เตียง เขารอสักพักหนึ่งก่อนจะโผล่หัวออกมาจากผ้าคลุมแล้วก็พูดว่านี่กูเพื่อนยาก เมื่อกี้มีแมงอะไรก็ไม่รู้มากวนข้า ข้าได้ยินเสียงมันขยับปีกตั้ง7ครั้ง น่ารำคาญเป็นบ้าเลย แต่ข้าคิดว่ามันคงไม่กัดหรอก คงแค่กวนใจเฉยๆอ่ะ เจ้าเคยเจอแมงแบบนี้บ้างไหม ผีกูที่กำลังเคลิ้มหลับ พอได้ยินเสียงอามีนก็ตกใจสุดขีด ไม่คิดว่าที่มันตีลงไปนั้นจะทำอะไรอามีนไม่ได้เลย แถมชายคนนี้ยังคิดว่านั่นเป็นแค่แมงรำคาญเท่านั้น ไม่ได้การซะแล้วมันนึกในใจ ขืนปล่อยไว้แบบนี้ มีหวังข้าไม่รอดแน่ ขนาดตีสุดแรงเกิด หมอนี่ยังคิดว่าเป็นแค่แมงกวนใจเท่านั้น ผีกูลุกขึ้นจากที่นอน รีบออกไปจากถ้ำมุ่งหน้าไปยังเมืองอิสฟาฮานโดยเร็ว อามีนเมื่อเห็นปีศาจคล้อยหลังไป เขาก็ลุกขึ้นสำรวจข้าวของต่างๆในถ้ำแล้วหาทางขนมันกลับบ้าน เขาหยิบปืนเก่าคร่ำคร่ากระบอกหนึ่งซึ่งเป็นของเหยื่อปีศาจมาพกติดตัวไว้ แต่พอออกจากถ้ำได้นิดเดียว ก็เห็นผีกูตัวนั้นกลับมาพร้อมกับกระบองใหญ่ ข้างกายของมันมีสุนัขจิ้งจอกมาด้วยตัวหนึ่ง จัดการมันซะ ผีกูสั่งสุนัขจิ้งจอก อามีนหยิบปืนมาบรรจุกระสุนและยิงที่หัวสุนัขจิ้งจอกมันตายคาที่ จากนั้นอามีนก็พูดว่านี่จะรู้ไหมที่แรกเนี่ยข้าก็รับปากชาวเมืองนะว่าจะนำผีกู7ตัวร้อยโซ่ไปโชว์พวกเขาแต่ตอนนี้ข้าคิดว่าข้าเปลี่ยนใจแล้วล่ะ ข้าว่ามีเจ้าคนเดียวเป็นทาสก็น่าจะพอแล้วว่าแล้วอามีนก็ขยับเข้าไปจะจับตัวผีกูขี่กระบองเหาะขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็วมันลอยห่างออกไปจนสุดสายตา อามีนทำเครื่องหมายบนพื้นเป็นระยะระยะระหว่างถ้ำกับถนนเขาเดินทางไปยังเมืองที่ใกล้ที่สุดเพื่อขอเช่าอูฐและล่อสำหรับขนสมบัติออกจากถ้ำ เมื่อกลับถึงอิสฟาฮานเขานำข้าวของต่างๆไปกองไว้แล้วให้ชาวเมืองมาดูว่าใช่สิ่งของของตนบ้างหรือไม่ส่วนอะไรที่ไม่มีเจ้าของมาแสดงตัวก็ตกไปของอามีนทั้งหมด นับแต่นั้นมาจากคนตัวเล็กๆที่ไม่มีใครรู้จักไม่มีความสลักสำคัญอามีนกลายเป็นมหาเศรษฐีมีสมบัติเงินทองข้าวของมากมาย แต่เหนือกว่าสมบัติใดๆเขามีไหวพริบสติปัญญาที่เหนือกว่าพละกำลังและความแข็งแกร่งทั้งปวง เรื่องนี้คงไม่ต้องสรุปอะไรมากมายหรอกนะครับคุณผู้ฟังครับเห็นได้ชัดๆอยู่แล้วว่าปัญญาและเชาววัยไหวพริบหรือความฉลาดกับความเฉลียวนั้นน่ะถ้าใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาก็ช่วยให้ผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ ฉลาดอย่างเดียวก็อาจจะพลาดท่าให้กับคนคิดไม่ซื่อ เฉลียวอย่างเดียวแต่ไม่รู้จริงก็จะกลายเป็นคนปลิ้นปล้อนตลบตะแลงเจ้าเล่ห์เพทุบายไปทั้งสองอย่างต้องเกื้อกูลกันครับไม่มากและก็ไม่น้อยเรียกว่าระหว่างฉลาดกับเฉลียวเนี่ยต้องสมดุลกันนั่นเองจริงไหมล่ะครับ เอาละครับเป็นอันว่า Hist Talk ตอนที่124ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอดคุณสามารถรับฟังติดตามให้กำลังใจและให้คำชี้แนะได้ทั้งทางพอดแคสต์บน SoundCloud และ YouTube ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันด้วยนะครับ และกลับมาพบกับ Hist Talk by เชจากรายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์ตอนค่ำๆวันอาทิตย์หน้าเหมือนเดิมอย่าลืมนะครับอยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์ฟังพอดแคสต์ Hist Talk สำหรับวันนี้ผมเชจากทวยุทธานนท์ผู้ดำเนินรายการขอตัวลาไปก่อนครับโชคดีมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ